นิทานอีสปเรื่อง แพะตัวเมียกับเครา วันหนึ่ง ฝูงแพะกำลังยืนรวมตัวกันอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ ท่ามกลางเสียงลมพัดแผ่วเบา แต่ท่ามกลางบรรยากาศที่ดูสงบ กลับมีแพะตัวผู้กลุ่มหนึ่งที่กำลังบ่นกันอย่างไม่พอใจ ไม่น่าเชื่อเลย แพะตัวผู้ตัวหนึ่งกล่าวขึ้น เหตุใดเทพจูปิเตอร์จึงประทานเคราให้กับแพะตัวเมียด้วย เคราเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง และควรเป็นของพวกเรามากกว่า แพะตัวอื่นพยักหน้าสนับสนุนกันเป็นแถว อีกตัวหนึ่งกล่าวเสริมว่า หากพวกนางมีเคราเหมือนเรา เช่นนั้นพวกนางก็คงคิดว่าตัวเองเท่าเทียมกับพวกเราเป็นแน่ เสียงบ่นของพวกมันดังขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุด เทพจูปิเตอร์ซึ่งเฝ้ามองเหตุการณ์อยู่จากเบื้องบน ก็ปรากฏกายขึ้นท่ามกลางแสงเจิดจ้า เหตุใดพวกเจ้าจึงเดือดดาล เพียงเพราะเคราเพียงเส้นสองเส้น เทพจูปิเตอร์เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงก้องกังวาน แพะตัวผู้ต่างพากันย่อตัวลงด้วยความเคารพ ก่อนที่แพะตัวหนึ่งรวบรวมความกล้ากล่าวขึ้น พระองค์โปรดทอดพระเนตรเถิด พวกนางได้รับเคราเช่นเดียวกับพวกเรา นั่นมิใช่หมายความว่าพวกนางจะมีฐานะเท่าเทียมกับพวกเราหรอกหรือ เทพจูปิเตอร์ยิ้มเล็กน้อย ก่อนจะตอบกลับด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย ปล่อยให้พวกนางมีความสุขกับเกียรติยศจอมปลอมนั่นต่อไปเถิด เพราะถึงอย่างไร พวกนางก็มีพละกำลังและความกล้าหาญน้อยกว่าพวกเจ้าอยู่ดี แพะตัวผู้ทั้งหลายเงียบไป เมื่อได้ยินคำตอบของเทพเจ้า พวกมันเริ่มเข้าใจว่า เกียรติและศักดิ์ศรีที่แท้จริงมิได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอก หากแต่อยู่ที่พลังและความสามารถที่แท้จริงของแต่ละตน เมื่อเทพจูปิเตอร์จากไปแล้ว แพะตัวผู้ทั้งหลายจึงพากันสงบปากสงบคำ พวกมันหันไปมองแพะตัวเมียที่ยังคงใช้ชีวิตของพวกนางตามปกติ โดยไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องเคราเลยแม้แต่น้อย สุดท้าย แพะตัวผู้ก็เข้าใจว่า ศักดิ์ศรีของตนไม่ได้ขึ้นอยู่กับเคราที่เห็นภายนอก แต่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่อยู่ข้างในต่างหาก เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทุกคนล้วนมีเกียรติและศักดิ์ศรีอยู่ในตัวเองทั้งนั้น ไม่ใช่เพียงเพราะสิ่งที่เห็นจากภายนอก นิทานอีสปเรื่อง เด็กชายไล่จับตั๊กแตน เช้าวันหนึ่ง อากาศแจ่มใส เด็กชายคนหนึ่งกำลังวิ่งไล่จับตั๊กแตนตามทุ่งหญ้าอย่างสนุกสนาน สองมือเล็กๆของเขา ค่อยๆโอบกอบตั๊กแตนตัวแล้วตัวเล่าใส่ลงในขวดแก้วใส เมื่อจับได้มากพอแล้ว จึงเตรียมตัวกลับบ้าน ระหว่างทาง เด็กชายเหลือบไปเห็นสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่ง สีดำมันวาว กำลังนอนนิ่งอยู่บนก้อนหิน เขาเข้าใจผิด คิดว่ามันคือตั๊กแตนตัวโต จึงยื่นมือออกไปหมายจะจับมัน ทันใดนั้น สิ่งมีชีวิตตัวนั้นชูหางโค้งขึ้นสูง เผยให้เห็นเหล็กในแหลมคม พร้อมกับพูดขึ้นว่า อย่านะเจ้าหนู หากเจ้าจับข้าไป เจ้าจะต้องเสียตั๊กแตนทั้งหมดที่เจ้าหามาได้ เด็กชายชะงักมือ มองดูสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างตกใจ ก่อนจะขมวดคิ้วถามว่า ทำไมล่ะ ข้าแค่จะจับเจ้าไปด้วยเฉยๆ แมงป่องหัวเราะเบาๆ ก่อนจะตอบว่า หากเจ้าไม่ระวังและจับข้าไป ข้าอาจจะต่อยเจ้าได้ และถ้าเจ้าเจ็บปวดจนมืออ่อนแรง เจ้าก็อาจทำขวดแก้วหล่นแตก แล้วเจ้าจะไม่ได้อะไรเลย เด็กชายก้มลงมองขวดแก้วที่เต็มไปด้วยตั๊กแตนของเขา แล้วก็คิดตาม แมงป่องพูดถูก หากเขาถูกต่อย เขาอาจทำขวดตก และสูญเสียทุกอย่างที่อุตส่าห์หามา เด็กชายยิ้มเจื่อนๆ ถอนมือกลับไปก่อนจะพูดขึ้นว่า เข้าใจแล้ว ข้าจะไม่จับเจ้าไป ขอบใจที่เตือนนะ แมงป่องพยักหน้าเล็กน้อย ก่อนจะค่อยๆคลานหายไปตามก้อนหิน เด็กชายมองตามมันด้วยความรู้สึกโล่งใจ จากนั้นจึงกอดขวดแก้วของตัวเองไว้แน่น แล้วเดินกลับบ้านอย่างมีความสุข เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การทำอะไรเพียงเพื่อผลประโยชน์เล็กน้อย อาจทำให้เสียผลประโยชน์ที่ตนมีอยู่แล้ว นิทานอีสปเรื่อง เด็กชาวไร่กับหอยทาก ในช่วงสายของวันหนึ่ง เด็กชาวไร่คนหนึ่ง เดินเข้าไปในป่าหลังหมู่บ้าน เพื่อหาหอยทากมาทำอาหาร เขาค่อยๆก้มลงมองหาใต้ใบไม้และก้อนหิน จนในที่สุดก็พบหอยทากตัวหนึ่ง ที่กำลังคลานอย่างเชื่องช้าอยู่บนพื้นดิน ได้สักที เด็กชายอุทานอย่างดีใจ ก่อนจะหยิบมันขึ้นมาใส่กระสอบ แล้วเดินไปที่ลานโล่งเพื่อก่อไฟเตรียมย่าง เมื่อกองไฟเริ่มลุกโชน เด็กชายหยิบหอยทากขึ้นวางบนตะแกรงเหล็ก เปลวไฟเริ่มเผาเปลือกของมันช้าๆ สักพักหนึ่ง เด็กชายก็ได้ยินเสียง เปลี้ย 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 ดังออกมาจากเปลือกหอย เด็กชายขมวดคิ้วแล้วพูดขึ้นว่า เจ้านี่มันแย่จริงๆ เปลือกที่เปรียบเสมือนบ้านของเจ้ากำลังถูกเผาอยู่แท้ๆ แต่เจ้ากลับมาเล่นสนุกอยู่อีก ทันใดนั้น เสียงแหบแห้งก็ดังขึ้นจากในเปลือกหอย ข้ามิได้เล่นสนุกหรอกเจ้าหนู นี่เป็นเพียงเสียงของข้าที่ไม่อาจทำอะไรได้ นอกจากยอมรับโชคชะตาของตนเอง เด็กชายตกใจที่ได้ยินเสียงของหอยทาก รีบยกตะแกรงออกจากไฟ แล้วจ้องมองเปลือกหอยด้วยความสงสัย เจ้ากำลังบอกว่าที่ข้าได้ยินเป็นเพียงเสียงของเปลือกหอยที่ถูกเผา ไม่ใช่เจ้าเล่นสนุกงั้นหรือ แน่นอน เจ้าคิดว่าข้าจะมีความสุขได้อย่างไร ในเมื่อข้ากำลังเผชิญกับความตาย หอยทากตอบด้วยเสียงอ่อนแรง เด็กชายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะถอนหายใจเบาๆ ข้าเข้าใจแล้ว ข้าคิดไปเองว่าเจ้ากำลังล้อเล่น ทั้งที่จริงแล้ว เจ้ากำลังทุกข์ทรมาน เขานั่งลงมองเปลวไฟที่คลุกรุ่น ก่อนจะนึกถึงเรื่องราวมากมายที่เขาเคยตัดสินใจผิดพลาด เพียงเพราะไม่เข้าใจความจริงเบื้องหลังสิ่งต่างๆ สุดท้าย เด็กชายตัดสินใจหยิบหอยทากขึ้นมา แล้วปล่อยมันลงบนพื้นดิน ข้าจะไม่กินเจ้าแล้ว ไปเถอะ หอยทากเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะคลานจากไปช้าๆ เด็กชายมองตามหอยทากแล้วพึมพำในใจว่า บางครั้งสิ่งที่เราได้ยิน อาจไม่ใช่สิ่งที่เราคิดเสมอไป เขาถอนหายใจแล้วเดินกลับเข้าไปในบ้าน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การจะทำสิ่งใด ควรคำนึงถึงกาลเทศะ และอย่าด่วนตัดสินสิ่งต่างๆ เพียงแค่เปลือกนอก หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่องmamemi และมิ้มก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ